เรียบหรูสไตล์รถยุโรปนะคะ ต้องสีนี้เลยเป็นสีน้ำตาลอ่อนชานะคะ ทั้งคันเลยทั้งทั้งคู่หน้า ทั้งเบาะแคปแล้วก็ตัวปูพื้นค่ะ น้ำตาลชามันจะออกสีประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลย ใกล้ๆนะคะ จะเป็นน้ำตาลอ่อนหรือว่าน้ำตาลชาของที่ร้านเอง แล้วก็นี้เป็นลายใหม่สุดฮิตนะคะ ที่เป็นลายทรงสปอร์ต อย่างทรงสปอร์ตนี้ก็จะมีเว้าตรงนี้ด้วยนะคะ มีแถบกลาง มีเว้าข้างนะคะ สำหรับคนชอบเรียบหรูสปอร์ตนะคะ จัดได้เลยสีนี้ลายนี้นะคะ อันนี้ได้เย็บสีครีมทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าทั้งเบาะแคปนะคะ แล้วก็ตัวปูพื้นด้วย ภาพรวมนะคะ แบบนี้เลย อย่างคู่หน้าตัวนี้เป็นชุดสวมนะคะ สวมคลุมเบาะเดิม ไม่ลอกไม่เสียเบาะเดิม ด้านในเบาะเดิมลูกค้าเป็นหนังอยู่แล้วนะคะ สามารถสวมคลุมได้เลย วันหนึ่งไม่ใช้ตัวสวมแล้วสามารถถอดออกได้ แล้วก็กลับไปใช้เบาะเดิมได้เลยนะคะ ด้านหลังจะมีกระเป๋าให้หนึ่งคู่สองใบนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวาเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะคะ ฉีดจากโรงงานเบาะรถยนต์จริงนะคะ ด้านในเป็นฟองน้ำเหลืองๆเลยที่เป็นเบาะรถยนต์เหมือนเหมือนเบาะคู่หน้าตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าเป็นทรงของรถแคปที่มีลักษณะคือพิงเอียง แล้วก็ตัวนั่งที่แหงนขึ้นรับน่องแบบนี้นะคะ เน้นนั่งสบาย เดี๋ยวจะนั่งให้ดูกันเลยวันนี้ อ่าเวลานั่งสรีระนะคะ ตัวพิงจะได้เอียงหน่อยนะคะ ผ่อนหลังไม่ดันหลังนะคะ แล้วก็ support ในช่วงหลังล่างตัวนี้ เพราะว่าเป็นพิงเอียงมาแบบนี้ ส่วนตัวนั่งนะคะจะแหงนขึ้นรับกับน่องพอดี ตรงกลางจะเป็นแอ่งกระทะนะคะ ให้ให้คนนั่งได้สบายที่สุดเลย อ่าเราก็สังเกตว่านั่งไปไม่ยุบเลยสักนิดเดียวนะคะ เพราะอย่างที่บอกเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ด้านในเรากล้าโชว์ด้วยว่าฟองน้ำเป็นแบบไหนนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูงานจริงก่อนได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เลย เรากล้าโชว์จริงๆค่ะ เพราะเราไม่สอดไส้เป็นฟองน้ำเกรดต่ำให้ลูกค้าเลยนะคะ ราคานี้ลูกค้าต้องคุ้มค่ากลับบ้านไปแน่นอน ด้านใต้สามารถเปิดหยิบเอาเครื่องมือได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเอาให้ดูแบบนี้เลยค่ะ ล้วงเข้าไปเลยค่ะลูกค้า แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆแค่นี้เอง เราใส่เป็นบานพับให้นะคะ เปิดหยิบเอาแม่แรงใส่ของอะไรได้ตามปกติเลย ปิดกลับก็แค่ทำแค่นี้ ไม่ต้องถอดทั้งชุดนะคะ เพื่อเปิดหยิบเอาเครื่องมือ นี่อ่าเปิดเสร็จนั่งต่อ <laughs> สรีระในการนั่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการปรับเบาะหน้าด้วย อย่างถ้าคนนั่งหลังตัวเล็กเบาะหน้าก็ปรับมาเยอะได้ แต่ถ้าคนนั่งหลังตัวใหญ่นะคะ เบาะหน้าก็ต้องปรับมาเยอะหน่อย แล้วก็นี้นะคะใส่กับตัวปูพื้นที่เป็นรุ่น หก ดี ตัวหนา สิบสาม มิลด้วยที่เป็นสีน้ำตาลชานะคะ ด้านข้างมีกระเป๋าให้ งานหนา สิบสาม มิลเต็มนะคะ ลูกค้าแล้วก็แบบสวยปิดเต็มทุกซอกทุกมุม ใครใส่เบาะแคปนะคะ ตัดขอบให้พอดีเบาะแคปให้ด้วย ใครสนใจนะคะแบบนี้นะคะ หรือว่าใช้ Navara แบบนี้อยู่ หรือว่าจะรถรุ่นอื่นนะคะ ทักมาคุยก่อนได้ที่ ไลน์ แอดคาร์ เก้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวจะแท็กไว้ให้ด้านล่างนี้ทั้งหมดเลย สามารถติดต่อมาได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ